ใหญ่พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง โอ้โห สวยงาม พี่น้อง
ครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆครับ ก็กลัวฝนจะหยุดตกกว่าจะได้ก็จะได้ออกมาครับพี่น้อง ก็จะพามา หา ดูหมิ่มคือเก่าแล้วครับพอดีมาเห็นอยู่รังหนึ่งครับผม ก็มาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้องกับพันนุครับผมทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับ นี่ก็พา เนี่ยเห็นอยู่รังหนึ่งหมิ่มตัวรังไม่ใหญ่เท่าไรหรอกครับพี่น้อง เอ้ยพอดีเมื่อกี้เขาโทรมาบอกให้ไปดูผึ้งหลวงครับ อยู่กันนา นี่ก็รังไม่ใหญ่แล้วครับ นะครับ รัง ไม่ใหญ่เท่าไรหรอก เท่าฝ่ามือนี่แหละครับ น่าจะไหวกว่าแล้วครับพี่น้อง ยังไงก็เดี๋ยวจะไปดูผึ้งหลวงก่อนครับว่าพอเอาหรือเปล่าแต่พอเอาก็ค่อยว่ากัน ครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวไปดูผึ้งหลวงกันก่อนครับ ครับพี่น้อง มาถึงรังผึ้งแล้ว รังก็ใหญ่พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง ถือว่า พอสมควรพอสมควร ครับ เมย์ก็เชิงขึ้นคอนหน่อยนึงแหละ นี่ตัวหัวหน้าไม่ ประทับใจครับพี่น้อง น่าจะแก่ครับ น่าจะแก่เลย หรือยังไง ไปพี่น้อง รอดูลองดูครับน่าจะผึ้งมัน ทำรังหน่อยก็ตัวครับดูทรงแล้วไป ลองดูครับ ทำครบสักครู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันด้านบนครับ
ครับพี่น้อง ไป ขึ้นกันเลยครับ แล้วขึ้นไปนี่แหละครับ ขึ้นไปตามต้นนี่ไปนู่น กิ่งนี่แหละครับโค้งไปนู่น เราพึ่ง ไปพี่น้อง ขึ้นเลยครับ ครับพี่น้อง รังผึ้ง ใกล้ถึงแล้วครับ อีกสักครู่ครับ เดี๋ยวเจอกันที่รังผึ้งครับพี่น้อง โดนขวดแล้วครับพี่น้อง เหมือนผึ้งใหม่ครับ พอดีเลยครับพี่น้อง ตั้งสวยเลยครับ ตัวน้ำดิ โอ้โห น้ำได้ น้ำมีหน่อยนึงครับพี่น้อง เดี๋ยว สวยสวยสวย นะพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องครับ สักครู่ครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ น้ำหยดลังครับพี่น้อง น้ำหยดลังเลย โอ้ มีแต่น้ำเลยครับพี่น้อง ต้องใส่ต้องปาดเอาน้ำก่อนนะครับ ถุงใหม่ครับ น้ำหยดลังครับ เต็มเลยครับ สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่น้ำครับ มีแต่น้ำ น้ำทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเอาก้อนใหญ่เลยครับพี่น้อง อาจจะคุกคักกันสักหน่อยครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยถนัดครับพี่น้อง โอ้ ก้อนใหญ่พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ สวยงาม พี่น้อง น้ำล้วนๆครับ น้ำล้วนๆ เดี๋ยวไปแยกเอาตัวลงไปแยกเอาตัวต่ำๆครับ รังก็ ขอแล้วกันครับพี่น้องเพราะว่าที่ใดให้เจ้าของครับ ขอครับขอ เรียบร้อยครับพี่น้อง หนึ่งชิ้น ถือว่าจับนานเลยเลยครับ โอเค สองชิ้นสวยๆครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ลัง สวยๆสองแผ่น ว่าจะไม่เอาแต่ว่าต้องเอาครับเพราะว่า ให้เจ้าของครับครับผมแบ่งกับเจ้าของครับแล้วก็ หัวน้ำก่อนหัวน้ำ เจมๆครับปิดตาก่อนหนึ่งแล้วก็หยอดลัง สวยเลย ได้อยู่ประมาณ2 โลกว่าๆนะครับ สวยงาม ไปพี่น้อง จะได้เอาไปให้เจ้าของครับ ไปแบ่งกับเจ้าของครับ สวย นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหน ก็คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ ครับผม วันนี้สวัสดีครับ หมานๆครับวันนี้